ฉันจะออกไปหาไม้ แล้วก็เอาทรายมาทำกระจกด้วย ลุย ที่นี่มันที่ไหนกันนะ ฉันหลงเข้ามาในที่แปลกๆซะแล้ว เออคุณครับ <coughs> เออผมไม่ใช่คนโรคจิตอะไรแต่ว่าเออคือคือที่นี่มันที่ไหนกันเหรอคุณพ่อจะบอกได้ไหมครับ สวัสดีจ้ะ ที่นี่เป็นโลกอีกโลกหนึ่งที่ที่เธอจะสามารถทำอะไรก็ได้ มีร้านค้าให้เลือกมากมาย อยากซื้ออะไรก็ตามใจเลย แต่ว่านะ ปกติเนี่ยจะมีคนเข้ามาเต็มเลยละ แต่วันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะค่อนข้างเงียบเหงาไปซะหน่อย อืม เธอลองไปถามคนตรงนั้นดูสิ ฉันเหมือนจะเห็นคนแถวนี้เลยอะ เราลองไปถามเขาดีกว่า อืม โอ้ ตรงนี้เป็นร้านค้าอาวุธ อะไรของนายเนี่ย นายเป็นใครกัน เจ้าหนูนี่มายืนบังหน้าร้านฉัน ถ้าไม่ซื้อก็รีบออกไปเลย เออ เออ ครับครับ ผม ผม ผมขอโทษฮะ ลุงโหดชะมัดเลยอะ เออ เออ นั่นมันคืออะไรกันน่ะ <gasps> เออ สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดดิ อ้า อ้า สัตว์ประหลาดเหรอ ฉัน ฉันจะทำยังไง เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวก่อน เอ้ย มีสัตว์ประหลาดอยู่แถวนี้ นาย นายทำอะไรอะ นาย นายระวังนะ สัตว์ประหลาด มันมีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่อยู่ตรงนั้น ที่นี่มันคืออะไรกันนะ เจ้าสัตว์ประหลาดนั่น ออกมาอาละวาดแล้วก็หายไปแล้ว ที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ <gasps> ว้าว ฉันเพิ่งเคยเห็นที่ที่สวยงามแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ ว้าว โลกเบื้องล่างเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะไปหมดจริงๆอะ ลองไปเดินดูดีกว่า โอ้ อะ มีกล่อง <gasps> Silver Chest กล่องสีเงินงั้นเหรอ ฉันได้กล่องสีเงินมา แล้วต้องทำยังไงอะ เอา โอ๊ะ นี่ไง มีโอกาสได้รับไอเทมข้างล่างหนึ่งชิ้น โอ้ ฉันได้รับ beans beans งั้นเหรอ อืม ถั่ว ฉันจะเอาถั่วไปทำอะไรกันน่ะ ว้าว ดูนั่นสิ ที่นี่สวยชะมัดเลยอะ ว้าว นี่มันสุดยอดไปเลย มันมีที่แบบนี้อยู่ในโลกเบื้องล่างจริงๆเหรอ จริงๆแล้ว โลกเบื้องล่างนี้มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างเดียวนี่นา มันยังมีที่ที่สวยงามแบบนี้อยู่อีกด้วย อืม สำรวจต่อดีกว่า โอ๊ะ ดอกบัวนี่ ตรงนี้มีดอกบัวเต็มไปหมดเลย วาร์ป หน้าตาเหมือนวาร์ปเลย เข้าสู่เขตป่าดงดิบงั้นเหรอ โอ๊ะ ฉันเห็นตัวอะไรอยู่ในนั้นน่ะ ปลา เอ่อ เจ้าปลานี่ เป็นอันตรายไหมนะ ปลาพวกนี้เนี่ย มันจะกัดฉันหรือเปล่า แล้วถ้าฉันกระโดดลงไปล่ะ ฮึบ ฮัลโหลเจ้าปลา อะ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  อย่ากัดฉันสิอะอย่าแล้วอย่าแล้ว เจ้าปลาเชอะเชอะ อะ นี่แน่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  หรือว่านี่ก็เป็น บทพิสูจน์อีกอันนึงอ้าฉันตายซะแล้ว อ๋อ ถ้าฉันตายที่นี่ฉันสามารถเกิดใหม่ได้เท่าไหร่ก็ได้ด้วย เจ๋งไปเลย อย่างนี้ฉันก็สามารถฆ่าเจ้าปลานี้ได้แน่นอน มานี่เจ้าปลา อ่าฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จฉันละ อ๋อฉันว่าฉันรีบขึ้นออกไปดีกว่าฮะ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 โอ้ย ปลาพวกนี้ นี่มันปลาปิรันย่านี่นา อืมเจ้าปลาปิรันย่าเนี่ยปกติมันจะอยู่ที่หน้าน้ำอเมซอน ทำไมถึงไม่อยู่ที่นี่ได้นะ ฮะฮะนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วเรา เจ้าปลาพวกนี้มันกินคนซะด้วย ฉันต้องระวังแล้ว ว้าว ที่นี่มันเจ๋งจริงๆเลย ว้าว ไม่นึกเลยว่าจะมีที่สวยๆแบบนี้อยู่บนโลกด้วย ไม่ใช่แค่แดนสวรรค์เท่านั้นที่มีความสวยงาม ว้าว แสดงว่าสถานที่แห่งนี้เหมือนเป็นโลกอีกโลกหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมา แล้วฉันก็สามารถที่จะมีชีวิตอยู่เท่าไหร่ก็ได้ จะตายเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็สามารถเจอคนอื่นๆได้อีกด้วย ในโลกแบบนี้ จะมีอยู่เท่าไหร่กันนะ ว้าว ที่นี่มันสวยเหมือนกันแฮะ ว่าแต่ นายเป็นใครกันน่ะ ทำไมถึงตามฉันมา อืม ไม่ค่อยมั่นใจกับนายคนนี้เลยแฮะ เอ้ย นายตี นายตีฉันเหรอ น้อย ไอ้ ไอ้น่ะ ไอ้น่ะ มาสิ มาสิ ไอ้ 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 ไอ้น่ะ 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 เอาสิ เอาสิ ฉันไม่ยอมแล้วนะ ทำไมคนแถวนี้ถึงใจร้ายเหลือเกิน อ้า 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 ฉันติดพิษ ฉันติดพิษ แย่แล้ว แย่แล้ว น้อย นายจะหนีไปไหน นายจะหนีไปไหน นายทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ คนแถวนี้นี่ มันใจร้ายจริงๆเลย นายนั่นมาตีฉัน แล้วก็เดินหนีไปอย่างนั้นเหรอ คนเรานี่มันไว้ใจไม่ได้จริงๆอ่ะ เฮ้ย น่าเบื่อชะมัด เอ่อ สวัสดีครับ <laughs> ผมเพิ่งผ่านมาแถวนี้ ขอผมเดินเล่นในหมู่บ้านสักหน่อย คงไม่เป็นไรใช่ไหมะ ไม่เป็นไรจ้ะ โอเค นี่เธอดูสิ ดูคนนั้นสิ หน้าตาแปลกๆเนาะ อืม ว่ามา เออ ถึงฉันจะมีรูปร่างแปลกๆแบบนี้ แต่จริงๆฉันเป็นชาวสวรรค์นะ เห็นที ฉันต้องรีบพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็รีบกลับบ้านซะแล้วล่ะ เพราะดูท่า แถวนี้ไม่มีใครต้องการฉันเลยอะ <laughs> แย่ชะมัด คนในหมู่บ้านมองฉันแปลกๆ เหมือนไม่เคยเห็นคนหน้าตาแบบนี้มาก่อน ทำยังไงได้แล้วนะ ฉัน ฉันมันไม่เหมือนคนอื่นจริงๆด้วย ดูท่าว่าไม่ว่าจะเป็นโลกแบบไหน ก็ไม่น่าจะเหมาะกับฉันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นฉันต้องรีบกลับไปที่โลกเดิม แล้วก็รีบพิสูจน์ตัวเอง เพื่อที่จะได้กลับไปที่แดนสวรรค์อีกครั้ง ลุยเลยใน Mini World Block Art ยังมีโลกอีกหลากหลายให้เราได้เข้าไปผจญภัย และเข้าไปเล่นในแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ หรือจะเป็นการไขปริศนาต่างๆ ก็มีให้เลือกเล่นอย่างจุใจ แถมยังเล่นแข่งกับคนอื่นได้อย่างสุดมัน อย่าลืมเข้าไปเล่นกันนะจ๊ะ โอ้ ฉัน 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 โอ้ ฉันกลับมาแล้ว ฉันกลับมายังโลกเดิมแล้ว ฮะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ โลกเมื่อกี้ โลกเมื่อกี้มันคืออะไรกันน่ะ หรือว่ามันมีโลกอีกมากมายที่เราจะต้องไปผจญภัย อืม อย่างนี้นี่เอง มันจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นสินะ โอเค ได้เลย จะมีกี่โลกก็ไม่หวั่นหรอกนะ ว่าแต่วันนี้เรายังต้องหาของไปสร้างบ้านต่อสินะ อุ๊ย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 ตกน้ำตกน้ำตกน้ำอึ๊บอึ๊บอึ๊บ <laughs> ฉันเกือบไปแล้ว อ๋อฝนตก <gasps> เมื่อกี้มันฟ้าผ่านี่ โอเค เยี่ยม อืม ฉันได้ประตูหินสวยๆแล้ว เยี่ยมไปเลย ดูดีขึ้นตั้งเยอะอ่ะ อืม อืม ถ้าสมมติว่า ฉันสามารถใส่เป็น อันนี้ได้ เยี่ยม โห เท่ไปเลย มันเป็นกระจกใสนี่นะ เจ๋ง ว้าว อย่างนี้ฉันก็จะมีบ้านที่มีวิวทะเลสินะ เยี่ยม เจ๋ง เยี่ยมไปเลย ตอนนี้ฉันมีบ้านที่มีวิวทะเลจริงๆด้วย เจ๋ง ว้าว ดูสิ ว้าว เยี่ยม แต่ว่านะ มันทำให้เห็นวิวได้มากกว่านี้นี่นะ ถ้าเราใส่ตรงนี้ให้เป็นกระจกทั้งหมด เยี่ยม เจ๋งไปเลย ว้าว เจ๋ง <laughs> อ่า รู้สึกว่าจะมีอะไรอยู่ข้างบนที่ทำให้มันบังสายตาสักหน่อย ดึงหินสักหน่อยน่าจะดีนะ ข้างบนสินะ เยี่ยม อือหือ จากนั้นก็ โอเค เรียบร้อย ว้าว ดูนั่นสิ นี่มันวิวหน้าบ้านของฉันใช่นะ เจ๋งใช่ไหมล่ะ เอาละ อือฮึ โอเค อืม ดูดีทีเดียวแล้วนะ ถ้าฉันจะเปลี่ยนข้างบนนั้น ให้เป็นอิฐ โอเค เยี่ยม อย่างน้อยกำแพงบ้านก็ต้องแข็งแรงสักหน่อย เอาละ อ่า พระจันทร์ขึ้นซะแล้ว เอ๋ย แย่แล้ว เอ้ย เจ้าตัวนั้นมันมาแล้ว อ้า ฉันต้องเข้าบ้าน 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 อึบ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  แย่แล้ว แล้วข้างบนมัน ข้างบนมัน อ้า <laughs> โอ๊ย ฉันมีรูอยู่บนหัวนี่นะ
ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ปุ่มแดงๆด้านล่างด้วย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่กุ๊กกูนะ